พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้วันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ด เผลอแป๊บเดียวยี่สิบเอ็ดแล้วครับ ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ ไม่ใช่หนังฮะแต่มันเป็นเรื่องจริง รัฐปล้นกลางแดดแอบซื้อไฟฟ้าแพง บุรวียมจินดาออกมาแฉ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ คนไทยจะเป็นขี้ข้าอีก ยี่สิบห้าปี ท่านทั้งหลายจำได้ไหม คุณยิ่งลักษณ์เคยซื้อ ไฟฟ้าเมื่อตอน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนที่จะถูกยึดอำนาจจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ห้าพัน เมกะวัตต์ เรายังใช้หนี้เขาไม่หมดเลย ทั้งทั้งที่ไฟสำรองน่ะมันพอแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องไปสะสมไฟสำรอง เสร็จแล้วก็ไปดันซื้อไฟฟ้าที่เขาเรียกว่าพลังงานสะอาด มันก็ไปเป็นภาระค่าไฟฟ้า เวลานี้ร้อนตายโหงตายหาบ้านเมือง ร้อนระอุเป็นไฟใครอยู่ตรงไหนก็ร้อน ร้อนไปหมด แถมไม่มีค่าไฟ นะ ไม่จ่ายค่าไฟเกินเจ็ดวันก็ตัดแล้ว พี่น้องโดนตัดค่าไฟ วันหนึ่งเป็นแสนบ้านเป็นหมื่นบ้าน ลูกเต้ากระจองงอแงพัดลมใช้ไม่ได้มันมันร้อนไม่มีไฟฟ้า จะทำการบ้านตอนคืนต้องไปซื้อเทียนไขมาร้านสะดวกซื้อเอามาจุดทำการบ้านกัน นี่คือรัฐบาลคุณใจดำมากคุณแพทองธาร ไอ้บริษัทที่มันเดินสายไฟฟ้าเดินสายเคเบิลทีวีซึ่งอาศัยเสาไฟของการไฟฟ้าภูมิภาคทั่วประเทศ เป็นหนี้ห้าหกพันล้าน มันยังไม่จ่ายคุณไม่เห็นไม่ตัดอะไรมาเลย แต่ประชาชนเป็นหนี้ คุณก็ตามตัดไฟเขาตลอด ห้าวันเจ็ดวันตัดสมัยพลเอกประยุทธ์เป็นเดือนยังไม่ตัดเลยเขาให้โอกาส นี่คือรัฐบาลยุคนี้ ตอนที่คุณอนุทินเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยใหม่ๆก็รู้เรื่องนี้ และบอกจะพยายามแก้ไขจนวันนี้สองปีแล้ว ยังไม่ได้แก้ไขหาอะไรเลย ฉะนั้นการที่จะเซ็นสัญญาอีก ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ครับ เขานัดเซ็นสัญญากันเมื่อวันเสาร์ที่สิบเก้าเมษายน คนร้องโอ๊กเลย บางคนร้องโอย บางคนร้องว่าว่าซีเนียวอ่ะ มันเหมือนปล้นกลางแดดเหมือนปล้นกลางแดดคือแอบไปซื้อไฟฟ้า ทุกคนตกใจหมดไม่ได้ยินข่าวนี้เพิ่งมาได้ยินครับ หลายคนเนี่ยไปดูบิลไฟสิครับ ไปดูบิลไฟ นะใบเสร็จค่าไฟฟ้าอย่างนี้ นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ใบเสร็จค่าไฟฟ้าท่านก็เห็นอยู่ นะค่าไฟเท่าไหร่ แล้วมันจะลงค่าไฟฟ้าผันแปรคือค่า เอฟ ที นะผมเสียค่าไฟที่บ้านเนี่ยนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสามบาทแปดสิบสี่สตางค์เพราะเป็นครอบครัวใหญ่ ผมเสียให้มันยัดหาฟรีๆเนี่ยแปดร้อยยี่สิบหกบาทสามสิบสตางค์ ไอ้แปดร้อยยี่สิบหกบาทสามสิบสตางค์นี่ผมไม่ได้ใช้ไฟเลย ท่านก็ยังไม่ได้ใช้ไฟเลย นี่คือการเอาเปรียบประชาชนหลายคนหันมาใช้โซลาร์เซลล์ ผมบอกว่ารัฐบาลพวกนี้ถ้ายังเป็นรัฐบาลต่อไป อีกหน่อยมันจะเก็บภาษีแดด เชื่อผม สักวันมันจะเก็บภาษีแดดจากประชาชนทั้งๆที่แดดมันมาจากแสงอาทิตย์ คือความใจดำของมันความเอารัดเอาเปรียบความเอาความเอาผลประโยชน์ นะคือความ คือความอะไรความฉ้อโกงความทุจริตความการที่ต้องการผลประโยชน์และก็ท้ายสุดคือหน้าด้านไง หน้าด้าน คือตามกำหนดเดิมเนี่ยเขาจะนัดเซ็นสัญญากันเมื่อวันเสาร์ นะคือวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่รัฐบาลไทยเตรียมลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้า กับผู้ผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนหลายราย รวมกำลังรวมกำลังผลิตกว่า ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการรับซื้อไฟฟ้ารูปแบบใหม่ นะเป็นรูปแบบ Feed in Tariff หรือตัวย่อๆว่า เอฟ ไอ ที อันนี้เฟสแรกเฟสแรก ที่เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีนี้ฟังดูแล้วเนี่ยพี่น้องทั้งหลาย ฟังดูแล้วเหมือนกับไอ้โครงการนี้ มันจะช่วยรักโลก เพราะเป็นการผลักดันให้เกิดพลังงานหมุนเวียนซึ่งเป็นพลังงานสะอาด แต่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 มันมีความกังวลซ่อนอยู่ ฟังให้ดีนะครับมีความกังวลซ่อนอยู่กังวลยังไง กังวลยังไงกังวลว่าการส่งเสริมพลังงานสะอาดคราวนี้ อาจจะมีการส่งผล ทำให้ค่าไฟฟ้าสูงขึ้นเกินความจำเป็น โดยที่พี่น้องประชาชนไม่ได้ทันตั้งตัวทำไมการซื้อไฟฟ้ารัฐบาล ที่มันอาจจะเชื่อมโยงถึงเรื่องไฟฟ้าแพง และเอาทุกฤดูร้อนด้วย และทุกแคมเปญการหาเสียง นะเลือกพรรคเราค่าไฟฟ้าถูกน้ำมันถูก นะ แล้วทำหาอะไรวันนี้ทำไปถึงไหนแล้ว แล้วยิ่งประเด็นค่าไฟฟ้าแพง นะมันประเด็นเป็นประเด็นที่หลอกประชาชนได้ไง ให้มากาบัตรเลือกตั้ง นะว่าจะทำให้ไฟฟ้าราคาถูก แล้ววันนี้มันก็ถูกนิดหน่อย มันเอาไอ้เงินที่เราเสียไปเนี่ย เป็นค่า เขาเรียกว่ากองทุน เป็นเงินกองทุนที่สะสมไว้มันก็เอาเงินกองทุนเนี่ยมาโปะ แล้วพอถึงเวลาลดราคาไปกี่เดือนนะ นะมันก็เอาจากกองทุนเนี่ยคืนไป คือมันไม่ได้เสียหายอะไรเลยครับ คือมันกำหนดราคารับซื้อไฟฟ้า กำหนดไว้สูงกว่าราคาตลาดโลกผมจะบอกให้ ผมมีเอกสารที่จะยืนยันว่าการจัดหาไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนในรูปแบบ Feed in Traffic Feed in Traffic เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สำหรับกลุ่มที่ไม่มีต้นทุนเชื้อเพลิงที่กำหนดอัตราการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนในรูปแบบ เอฟ ไอ ที หรือ ฟิต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม มันพบว่าราคารับซื้อไฟฟ้าเนี่ย อาจไม่สอดคล้องกับต้นทุนปัจจุบัน เอาเอาอย่างนี้ เมื่อพิจารณารายละเอียด จะเห็นว่ารัฐบาลใช้รูปแบบ เอฟ ไอ ที คือ ฟิต มันกำหนดเลยกำหนดราคารับซื้อไฟฟ้าจากเอกชน ในอัตราคงที่ ยี่สิบ ปี ยี่สิบถึงยี่สิบ ปี โดยราคารับซื้อที่คณะกรรมการกำกับพลังงาน หรือว่ากกพเนี่ยกกพเนี่ย มันกำหนดไว้ อย่างเช่นโซลาร์เซลล์ ติดตั้งบนพื้นดิน สองบาท สิบหกสตางค์ ต่อหน่วย ไฟฟ้าจากพลังงานลมสามบาทสิบสตางค์ต่อหน่วยนี่เลขกลมๆนะ ไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพสองบาท โดยประมาณ นะมันมี ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด สตางค์ ทีนี้ไอ้ราคาที่คณะกรรมการ กำกับกิจการพลังงานหรือกกพกำหนด เขาบอกว่าเขาไปอ้างอิงตามมติคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติคือกกพช มีราคารับซื้อสูงกว่าราคาตลาด ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงกว่าราคาตลาดโลก เอามาโปะให้กับประชาชนที่ผมเรียกว่าเป็นการปล้นกลางแดด โดยเฉพาะพลังงานแสงแดดพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย ซึ่งมันมีต้นทุนลดลดลงอย่างมาก ต้นทุนลดลงอย่างมากแทบจะไม่มีต้นทุนเลยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มันมีรายงานที่เชื่อถือได้ครับจาก ไอ อาร์ อี เอ็น เอ นะ คือไอรีนา ซึ่งเป็นไอ้องค์กรเนี้ยมันเป็นองค์กรภายใต้สหประชาชาติด้วย เขาได้ศึกษาเรื่องต้นทุนราคาพลังงานหมุนเวียนนะครับ เขาเปิดเผย เมื่อปีที่แล้ว เขาก็บอกว่าราคาไฟฟ้า ราคาค่าไฟฟ้าเฉลี่ยจากโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ประมาณบาทห้าสิบสามสตางค์เท่านั้นต่อหน่วย เขาก็ยกตัวอย่างที่ประเทศอินเดีย หน่วยงาน เอส อี ซี ไอ ซึ่งเป็นคนที่กำหนดราคาค่าไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ เขาบอกอยู่ที่หนึ่งบาทสี่สิบสี่สตางค์ต่อหน่วยซึ่งต่ำกว่าราคารับซื้อของการไฟฟ้า นะ นโยบายพลังงานของของไอ้นี่ของไอ้ไอ้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานซึ่งถูกกว่า แต่ไอ้คณะกรรมการกิจการพลังงานมันไปรับซื้อสองบาทกว่าสามบาท พี่น้องคิดดูสิครับ นี่คือการ ทุจริตหรือเปล่าคือการไม่โปร่งใสหรือเปล่า นะคือการต้มตุ๋นประชาชนหรือเปล่า นะคือการปล้นกลางแดดหรือเปล่า คิดมากเว้ยเฮ้ย หน้านี้หน้าร้อนเราต้องเสียค่าไฟฟ้ามากขึ้น ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายถามบุญรวี ถามบุญรวีว่าบุญรวีเอ้ย กูถามมึงจริงๆเถอะ ขณะที่ต้นทุนผลิตจริงๆจริงๆในตลาดโลกเนี่ยมันลดต่ำลง และมีแนวโน้มจะลดลงอีกในอนาคต เมื่อเทคโนโลยีการผลิตมันพัฒนาขึ้น ไอ้กกพ.หรือคณะกรรมการกิจการพลังงานเนี่ย ควรจะทบทวนและกำหนดราคาคงคงที่ นะ เพื่อลดภาระให้กับประชาชน แต่มันไม่ทำไง มันไม่ทำ และ ที่มันเซ็นสัญญาไป วันเสาร์มันเซ็นหรือยังอ่ะ ถ้ามันเซ็นไป มันไม่ได้ใช้วิธีประมูลแข่งขันราคาในโครงการบางส่วน การคัดเลือกผู้ผลิตไฟฟ้าส่วนใหญ่ในโครงการ เอฟ ไอ ที ใช้ระบบคัดเลือก มากกว่าระบบประมูลแข่งขันราคา ซึ่งสภาผู้บริโภคเคยตั้งข้อสังเกตไว้นะครับ ว่าวิธีนี้ ไม่ใช่กลไกที่ทำให้ราคารับซื้อ มันถูกต้องและเหมาะสม จนกลายเป็นภาระกับพี่น้องประชาชนและพวกเรา ที่เราจะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าแพงไปอีกยี่สิบห้าปี เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ และเป็นเรื่องที่น่าสังเกต นะเคยมีสสอภิปรายในสภา ว่าไอ้โครงการรับซื้อไฟฟ้า สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ซึ่งเป็นโครงการเฟสสอง ไม่มีการเปิดประมูลแข่งขันราคา แต่มันล็อกโควต้าให้เอกชนที่ยื่นโครงการเฟสหนึ่ง ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ ได้รับพิจารณาก่อน เอกชนรายอื่นค่อยได้รับพิจารณาหลังจากนี้ไป แล้วว่าถามว่าไอ้ที่บอกว่าซื่อสัตย์นักซื่อสัตย์หนาเนี่ยมันซื่อสัตย์ตรงไหนกัน ประเทศไทยเราเคยใช้การแข่งขัน ในบางโครงการเช่นโครงการโซลาร์เซลล์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ในรอบนี้กลับคัดเลือกโดยการพิจารณาจากคุณสมบัติและการให้คะแนนเป็นหลัก นะ มันใช้เส้นได้ไหมก็ใช้เส้นได้สิ เพราะมันทำโดยบุคคลนี่ นะแล้วที่ผ่านมามันจำเป็นแค่ไหนจะต้องซื้อหลายคนบอกบุญรวี ประเทศไทยซื้อไฟฟ้าตุนมากเกินไปซื้อมาตุนมากเกินไปกว่าความต้องการ คือด้านความมั่นคงด้านพลังงานเนี่ย การมีพลังงานไว้เหลือเก็บเหลือใช้เนี่ย จริงอยู่มันเป็นความสบายอกสบายใจ ฉะนั้นถ้าคำนวณ การคำนวณของกระทรวงพลังงานเมื่อปี สองพันหกสิบหก เชื่อไหมประเทศไทยผลิตไฟฟ้าสำรอง สูงเกิน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นการเซ็นสัญญาซื้อไฟฟ้าจากโครงการรับซื้อไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนในคราวนี้ ไม่เพียงจะซ้ำเติมปัญหาไฟฟ้าสำรองเกิน แต่สัญญาครั้งนี้มันล็อก ราคาเอาไว้คงที่ และกินระยะเวลานานถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี ซึ่งเราจะต้องเป็นทาสมันถึง ยี่สิบห้า ปี ในอนาคตนะ จะทำให้ค่าไฟฟ้าถูกลงมันเป็นไปไม่ได้มันไปผูกไว้ ใครมาเป็นรัฐมนตรีใครเป็นรัฐบาลคราวหน้า ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกับพลเอกประยุทธ์นะ ยิ่งลักษณ์เซ็นไว้ ห้าพัน เมกะวัตต์พลเอกประยุทธ์มามันเลิกไม่ได้เพราะอะไรมันมีสัญญาไว้ไง แล้วคราวนี้ คนเซ็นสัญญาคือใคร ผมเนี่ยชักจะไม่ไว้ใจซะแล้ว เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เปิดเผยมันควรจะเปิดตลาดซื้อขายอย่างเสรีโดยเฉพาะพลังงานสะอาด นะ ซึ่งมันเป็นความหวังของคนไทยครับ มันเป็นความหวังของคนไทย วันนี้มีคนอยากคุยกับบุญรวี บอกว่าอย่างนี้ มีพวกไอ้สื่อส้นตีนทั้งหลายเนี่ย มีแต่จะทำให้คนโง่ลง ผมถามว่าคนโง่ลงยังไง รัฐมนตรีพลังงาน คนเก่านะ อธิบายและให้ความรู้ประชาชนเรื่องค่าไฟมาตลอดว่า มันสะท้อนมาจากต้นทุน มันสะท้อนมาจากต้นทุนและเราต้องสำรองพลังงานเพื่อความมั่นคง ทางด้านเศรษฐกิจของประเทศ คนไม่ฟังครับ ด่ากันอย่างเดียว ด่าไอ้รัฐมนตรีพลังงานคนก่อน ฉะนั้นคนใหม่ นะ รัฐมนตรีคนใหม่ จะลดเท่านั้นจะลดเท่านี้จะลดเท่านู้น พอได้มานั่งเป็นรัฐมนตรีแล้วก็ศึกษา ก็น่าจะรู้เรื่อง น่าจะรู้เรื่องขึ้นเยอะนะน่าจะฉลาดขึ้นเยอะ น่าจะคิดได้มากเยอะน่าจะคิดได้บ้าง นะ น่าจะคิดได้บ้างแล้วไม่น่าจะพูดอะไรแบบนั้น นะ พวกด้อมด้อมทั้งหลายที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็ออกมา สาดโคลนใส่คนที่ด่า ฟังให้มันมีเหตุผลบ้างผมนี่เชียร์แกมาเยอะ ทุ่มสุดตัว จะเป็นด้อมก็ด้อมแต่ผมไม่คนมีเหตุผลเว้ยเฮ้ย อันไหนควรเชียร์อันไหนควรสดุดีอันไหนควรจะจะรับฟังอันไหนควรจะตักเตือน ผมมีมารยาทพอที่ไม่ใช้คำหยาบคำคายมีมารยาทพอ นะมันต้องเตือนกันได้ นะส่วนในทางพรรคส้มอ่ะ ได้ทีมันก็ขี่แพะไล่ จริงไม่จริงไม่รู้แต่กูเอากระแสกูเอามันไว้ก่อนนั่นคือเขา แต่ไม่ใช่คนอย่างบุญรวีถึงแม้ผมจะเป็นหัวหน้าพรรค ซึ่งเพิ่งตั้งใหม่ที่ชื่อพรรครวมใจไทยแต่ผมก็มีความมั่นคง มีความจริงใจกับพี่น้องประชาชน มีความ ความถูกความควรความถูกต้อง ฉะนั้น ไม่ว่าใครจะออกมาโจมตีอะไรยังไงให้ท่านฟังไว้ ฟังหูไว้หู พลังงานสำรองตอนนี้ท่านรัฐมนตรีพีรพันธ์ มันเกินจริงเกินสำรอง มันเกินจริง จริงๆแล้วบ้านเราเนี่ย สำรองประมาณ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ แต่เวลานี้แม่งมั่ว แต่ไม่เคยออกมาแก้ข่าว ว่าปัจจุบันนี้ควรจะสำรองแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอ แล้วก็บอกว่า ราคาสองบาทสิบหกสตางค์สำหรับโซลาร์เซลล์มันแพง เขาก็ไปอ้างถึงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขาทำแค่บาทยี่สิบสองสตางค์ ต่อหน่วย แต่ดันไปพูดไม่หมดไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเขาทำในน้ำ ราคามันต่างจากทำมาบนบก บนบกอีกราคาหนึ่งผลิตในน้ำอีกราคาหนึ่ง แล้ว ไอ้ทีวีพวกนี้ไอ้สื่อพวกนี้ก็ไม่เคยออกมาแก้ข่าว ล่าสุดพี่น้องทั้งหลาย ล่าสุดมันไม่จบ หลายเดือนก่อนเรื่องนี้มีคนไปถามในรายการของอาจารย์วีระ นะฟังหูไว้หู อาจารย์วีระตอบในรายการ ผมก็จำได้ผมฟังแกเหมือนกัน นะตอบว่าผมคิดว่าการทำการบ้านมาเนี่ยไม่ดีนะ ไอ้ราคาสองบาทสิบหกสตางค์ก็คือราคาที่ถูกต้องแล้ว เห็นคนบ่นค่าไฟแพงแพงแพงหลายคน นะคงจำได้ ตอนลุงตู่ได้รับได้รับคำแนะนำจากการฟ้าฝ่ายผลิตให้สร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน แต่ไอ้พวกเวรตะไลทั้งหลายประท้วงกันที่ผายวายป่วงหมด นะเพราะพวกเขาบอกเขารักโลกเขารักโลก นะ มันจะรักโลกกันมาขึ้นทันตาเห็นอย่างนั้นเหรอ นะ เออ ถ่านหินมันราคาถูกไม่เอา อ้าวไม่เอา นี่คือการปั่นกระแสการปั่นอะไรบางอย่างการปั่นเพื่อหาผลประโยชน์อะไรบางอย่าง ก็ฟังกันไว้เยอะๆครับ ผมไม่ได้โทษใครอะไรยังไงแต่คิดให้ดี คิดให้ดี นะเพราะมันผลักภาระกับประชาชนถึงยี่สิบห้าปี ที่เจ้าต้องใส่ในบินแบบที่ผมโดนอย่างเงี้ยเนี่ยโดนโดนโดนอย่างเงี้ยที่ผมโดน นะ นะผมโดนโดยไม่ได้ต้องใช้ไฟเลย นะเก็บค่าไฟไปหมื่นกว่าบาท เดือนนี้เก็บค่าไฟไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสามบาทแปดสิบสี่ตังค์แต่ผมต้องเสียไอ้ค่า เอฟ ที ค่าไฟฟ้าผันแปรที่คุณไปเซ็นกันเนี่ยไฟฟ้าหมุนเวียนเนี่ยแปดร้อยยี่สิบหกบาทสามสิบตังค์ แล้วคนอื่นก็มากกว่าผมคนอื่นบางคนก็น้อยกว่าผม โดยเราไม่ได้ใช้ค่าไฟเลย แต่คุณสำรองเกินไปคุณสำรองอะไรเพราะต้องการเศษเงินเศษทองเหมือนเป็นขอทาน กูพูดเท่านี้แหละ นะ พูดเท่านี้แหละ พูดมากๆแล้วมันยั่ว นี่คือการปล้นกลางแดดไง นะไปแอบซื้อไฟแพงเซ็นสัญญาหรือยังไม่รู้ เพราะกำหนดวันที่สิบเก้าวันเสาร์ที่ผ่านมาเอ้าตามดูกัน ผมจะตามดูเรื่องนี้ นะตามดูเรื่องนี้ดูสิ ว่าบางคนบอกว่าดี บางคนบอกเป็นคนดีแต่เป็นคนดีจริงหรือเปล่าผมก็จะตามดูเรื่องนี้ อย่างชนิดที่เรียกว่า กระชั้นชิดก็แล้วกัน สินค้าตัวนี้ ผมทำมาสิบปี ได้มาจากสหรัฐอเมริกาเพราะทดลองก่อนด้วยตัวเองมาประมาณสองปี ผมบอกเฮ้ยมันใช้ได้มันเป็นความคิดมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดและอีกหลายสิบมหาลัยเช่นมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียหรืออะไรแห่ง ผลการวิจัยเขาบอกว่าเบต้ากลูแคนคือสารสกัดจากยีสต์ หลายตัวครับ แต่ที่ดีที่สุดคือยีสต์ขนมปัง ปลอดภัยสะอาด ก็สั่งเข้ามา ผสมวิตามิน และคิวเทน ได้ขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยขออนุญาตโฆษณาด้วย ในใบอนุญาตโฆษณาก็คือเขาบอกว่าเบต้าวันเพราะมันชื่อเบต้าวันจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในนามเบต้าวัน ผสมวิตามินคิวเทน และเบต้ากลูแคน จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยหลายคนครับ เขายืนยันชัดเจนว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีคือเบต้ากลูแคน นะถึงขนาดดีที่สุดในโลกผมไม่ได้คุยเอง คนคุยเรื่องนี้คือศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนักวิจัยดีเด่นครับ นี่อ่านดูสิครับตำราเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ แค่นี้ผมจะไปคู่ไปไปไปพูดอะไรมาก ไม่ต้องไปโฆษณาอะไรแล้วมันเป็นผลงานวิชาการของมหาลัยฮาร์วาร์ดอันดับหนึ่งของโลก นะนี่ตำราเล่มนี้ผมก็ซื้อมาจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย นะเพื่อให้ท่านเห็นศักยภาพทางวิชาการ ส่วนเราจะโฆษณาก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยคืออย.ต้องมีต้องมีใบอนุญาตโฆษณาซึ่งมีพร้อมไม่ต้องห่วงแล้วครับ เรามีพร้อม นะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามทำนองครองธรรมตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดครับนั่นก็คือเบต้าวัน นะหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างข้างล่างนี่นะข้างล่างนี่ นะท่านจดไปสองหมายเลขท่านท่านสอบถามรายละเอียดได้ฝ่ายการตลาดฝ่ายการตลาดเขานะเขาจะบอกรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ท่านได้รับรู้รับทราบครับ